ເຮໂລ ມື້ນີ້ວັນຕຸດຈີນເນາະ ເຮົາກຳລັງຊິຈູດກະໂພກກັນຕອນນີ້ນະ ກຳລັງຕຽມສາຍກັນຢູ່ ແຕ່ໂທດນະ ຄົນເຂົາເຈົ້າກຳລັງຕີກັນຢູ່ເນາະ. ทางนี้เฮากำลังจะจูดกระโพก ว้าว นี่ไง กระโพกนี่ไง หนึ่งสายนะฮะ เดี๋ยวรอให้ 12 โมง 12 โมงเขาจะเริ่มจูดเนาะ เดี๋ยวมาเท่าจูดเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ. อันนี้คือประเพณีตรุษจีนบ้านเรา ເຂົ້າຕາເດີລູກເດີ.
อันนี้คือประเพณีตรุษจีนเนาะอยู่บ้านเชียงหวาง มันเป็นชนเผ่าเวียดบ้านเวียดเนาะอยู่นี่เนาะเขาเจ้าจะ สลองกันทุกปีเนาะตรุษจีน นี่ ทางนี้ตีกันอยู่นะทางนี้เนาะอ้าว เอาเบิ่งกันลุงเขาเนาะ ลุงเขาน่ะจุดน้ำหลังโง่ เพิ่นมีสองสายได้เพิ่นเลย โย่จบแล้วสายหนึ่งอีกสายหนึ่ง ไอ้ไหนน้องมาก่อนคักบ่คักบ่ เฮือนไผเขาก็จูดเนาะจูดกูเฮือนเด้อ เอาบ่ไหม บ่ไหม อันนั้นมันสั้นบ่ สนวนสั้นเนาะ สนวนบ่เข้ากันนี่
ไม่ใช่ใคร DJ
เฮ็ดมานี่
14K.
สุดยอด
ดุดันไม่เกรงใจใคร ดีเจหนุ่ม 14K
มันหยัง
แล้วละ
เป็นหยัง
ถามซื้อ
ใส่กุ๊กนะ
เบิดแล้วเอาพวกเนี่ย
โอ้ยของห้าวมีสอง
อ๋อ
ห้าวกันใน
นี่แก๊กนี่ตึงแห้ง
ดุดันไม่ดุดันไม่เกรงใจใคร ดีเจหนุ่ม 14K
โอเคไปกินเบียร์มาเด้อ
ดุดันไม่เกรงใจใคร ดีเจหนุ่ม 14K
สายไฟที่อุตสายไฟคืนนี้สุดสายแล้วกันเด้อ ยกเอวสวยๆอ่ะ ไปครับ เอวมา พร้อมแล้วไปเข้าสู่นี้สาวๆเลย เอาเลย เฮ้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  ซ้ายขวา Put your hands up, put your hands up, come on, come on, come on. สุดยอดสุดสายแล้วกันเด้อ Yeah, yeah, get it, get it, get it. Hey, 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 hey. So
จัดไปจัดไป One two three four. สวัสดีบ้านเราสาวสวยเด้อชิโน่ Ready บอก